สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูมะเดื่อฝรั่ง สายพันธุ์ NDC นะคะ เป็นลูกแรกแล้วก็ลูกเดียวของต้นนะคะ ตอนนี้ก็สุกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอดีโดนขวดนะคะ แล้วก็ร่วงมาก่อนนะคะ ดูเนื้อข้างในกันนะคะว่าสายพันธุ์นี้นะคะ จะมีเนื้อเป็นยังไงนะคะ เนื้อข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ เนื่องจากว่ายังไม่สุกดีพอนะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะชิมรสชาติกันนะคะ ว่าจะหวานไหมนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่สุกดีพอนะคะ สุกประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รสชาติก็จะยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าสุกกว่านี้นะคะ ก็น่าจะหวานมากกว่านี้นะคะ สายพันธุ์ NDC นะคะ เวลาสุกก็จะมีเปลือกสีม่วงแบบนี้นะคะ ลูกโตนะคะ รสชาติเดี๋ยวต้องรอชิมลูกที่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าจะหวานมากขนาดไหนนะคะ สวัสดีค่ะ